อันดับที่สิบห้า ชู ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ ใช้หลบหลีก skill นะฮะ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้ทีมได้ด้วยฮะ ซึ่งสามารถใช้ใน พี วี พี ได้ด้วยนะครับ อันดับที่สิบสี่ครับ มะนาวครับ ตัวนี้ครับเอาไว้ buff โล่ดีตัวหนึ่งนะครับ แถมยืนได้นานนะเพราะเป็นตัวที่ค่อนข้างถึกนะฮะตัวนี้ น่าไปใช้มากๆครับ อันดับที่สิบสามครับ แมวครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่โจมตีนะครับได้แรงมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ และก็ skill ที่สองครับ สามารถเพิ่มหลบหลีกให้เพื่อนและต้าน skill ได้ด้วยครับ อันดับที่สิบสองครับ มาเรียตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นตัวที่ไว้ใช้ buff โล่นะฮะ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสามเท่านะฮะ ซึ่งก็ใช้ได้ ในหลายๆโหมดครับ อันดับที่สิบเอ็ดครับ เลครับ ตัวนี้ครับ ก็คล้ายๆมาลีครับ แต่ตัวนี้จะเป็น เพิ่มนะพลังโจมตีแทนนะ สามารถใช้อัปเปิลได้ด้วยนะครับตัวนี้ครับ อันดับที่สิบครับ โคนี่ตัวนี้ครับ โคนี่ปีใหม่นะฮะ เป็นตัวที่ไว้ buff โล่ฮะ แล้วก็มี skill สองนะ ที่แรงมากๆตัวหนึ่งเลยฮะ น่าใช้ครับตัวนี้ครับ อันดับที่เก้านะฮะ โคนันนะครับ ตัวนี้นะครับ ไว้ใช้ stun บอสได้ฮะ ให้บอสไม่ตีเราครับ แล้วก็ skill สองก็ ค่อนข้างน่าใช้ครับ แถมแรงด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ น่าสนใจครับ อันดับที่แปดครับ ไฮบาระครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ทำให้ทีมถึกอย่างแท้จริงนะ เพราะเพิ่มทั้งพลังชีวิต ต้านทักษะแล้วก็เพิ่มคีด้วยนะครับ น่าใช้ครับตัวนี้ อันดับที่เจ็ดครับ เอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำครับ ตัวนี้ครับเอาไว้ใช้หลบ skill ได้ฮะ แล้วก็ หลบหลีกนะฮะ คือ น่าใช้มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แถมมีใบ้ด้วยครับ skill หนึ่งครับ อันดับที่หกครับ คิดครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ใน พี วี พี นี่เกรียนมากครับ ก็ไม่แปลกนะ ที่ใน แบบกิลเนี่ยเขาก็เป็นตัวที่ตีแรงแล้วก็ skill ถี่มากๆเลยครับ อันดับที่ห้าครับ ลอยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ skill แรงมากๆตัวหนึ่งนะ ผม ผมชอบมากเลยครับ บอสตัวทีนี้มีหงายแน่นอนครับ ตัวนี้ครับ รับรองเลยครับ อันดับที่สี่ครับ เอสนะ ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ skill แรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเพิ่มคีอะไรให้เพื่อนต่างๆนะฮะ น่าใช้มากๆตัวหนึ่งครับ พี วี พี ก็นิยมมากเลยครับตัวนี้ครับ อันดับที่สามครับ อันครับ เอาไว้ใช้เวลาลดต้านแบบหลบหลีกครับ ให้บอสครับ บอสมันจะหลบหลีกไม่ได้ เราก็จะตีมันโดนรัวๆครับ ซึ่งบอสนี่ก็จะตายในไม่ช้าเลยครับ อันดับที่สองครับ รันครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เมื่อใดที่บอสโดนเขาเตะนะครับ คือว่าน็อกแน่นอนครับ เตรียมไม่นับยกได้เลยครับ ว่าเขาจะตายในไม่ช้าแน่นอนครับบอส อันดับที่หนึ่งครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ กับเจมส์นะ ซึ่ง skill โคตรพ่อโคตรแม่แรงครับ ห้าสิบเท่าครับ โดนทีนี่บอสนี่ร้องไห้แน่นอนครับ แนะนำให้ปั้นนะ ตัวนี้ครับ พี วี พี นี่ก็นิยมตัวหนึ่งนะ